ก็จะมีพ่อง วัดผ่อสังเกตผ่อละ จะมีเห็ดเหลืองออกพ่องละ แก๋งเห็ดพะน้อย หรือว่าเห็ดไข่ห่านเหลืองจะออกละ แล้วก็มีเห็ดไข่ห่านออกพ่อง โอ้ จี่นี่จัดใหญ่ จัดใหญ่ เอาปะละ ปะละ โอ้ หมาน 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 โอ้โห ดอกใหญ่ขนาดอะเนาะ จะเก็บกั๋นเน่อเนาะ โอ้ หมานแต๊ หมานแต๊ โอ้โห แต่ดอกนี่ใหญ่ขนาดอะ ใหญ่ขนาดเลย มีแหมดอกนึ่ง โอ้ มันจะเก็บกั๋นเน่อ ว่าจะเก็บนี่กั๋นเน่อเนาะ โอ้ นี่ก็มีห้าดอก ห้าจี่งามๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า โอ้ ห้าจี่งามๆ ครับ เอาใส่ไว้นี่ ใส่ไว้นี่ ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาไป ลุงวัดเกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมขึ้นมาหาเห็ดระโงกบนดอยสักวัน ก๋านหาเห็ดจะได้บ่ได้ เดี๋ยวลุงวัดขอเจิญท่านผู้ชมฮับชม แล้วก็ขึ้นไปเซาะเห็ดพร้อมๆ กั๋นกับลุงวัดได้เลยครับ เจ๊าๆ ก็ลุงวัดก็ได้ไปผ่อในสวนของลุงวัด ก็มีเห็ดระโงกอยู่หลายดอก วันนี้ลุงวัดก็เลย ต๋อนบ่ายนี้ลุงวัดก็เลยขึ้นมา ก็เซาะหาผ่อหาเห็ด ว่ามันจะมีบ่มี ต๋อนนี้มาเถิงบริเวณป่าเพ่ละ ดอยเพ่ละ ก็จะมีพ่อง วัดผ่อสังเกตผ่อละ จะมีเห็ดเหลืองออกพ่องละ แก๋งเห็ดพะน้อย หรือว่าเห็ดไข่ห่านเหลืองจะออกละ แล้วก็มีเห็ดไข่ห่านออกพ่อง โอ้ จี่นี่จัดใหญ่ จัดใหญ่ เอาปะละ ปะละ โอ้ หมาน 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 โอ้โห ดอกใหญ่ขนาดอะเนาะ จะเก็บกั๋นเน่อเนาะ โอ้ หมานแต๊ หมานแต๊ โอ้โห แต่ดอกนี่ใหญ่ขนาดอะ ใหญ่ขนาดเลย มีแหมดอกนึ่ง โอ้ มันจะเก็บกั๋นเน่อ เอาละ เอาละ ได้ละ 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 เริ่มแรกมันได้ละ เอาสองสามดอก เอา ว่าจะใส่ถุง แล้วก็ใส่เปอะ เดี๋ยวจะเก็บสีเหลืองให้แหมกำ เห็ดพะน้อยก็มีกะ แต่มันก่ำลังเริ่มออก ลุงวัดก่ำลังหันต๋อนเจ๊านี่บ่ได้ เฮาจะมาบนดอยก็ออกพ่องละ โอ้ เก็บก่อน เก็บก่อน งามๆ งามๆ ปึ๊บ โอ้ งามขนาด งามขนาด วัดขอเก็บกำเน่อ โอ้โห นี่แหมสองสามดอก แหมสองสามจี่ โอ้ งาม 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 นี่กั๋นแน่ โอ้ นี่เนาะ โต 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 ออกละ ออกละ นี่จี่นึ่ง โอ้ สามจี่ สี่จี่ตวยกั๋นละ อ่ะ ตี๋นมันเฮาจะบ่เอาละ อ้อ ก็จะใส่ถุงกั๋นเน่อ เอาใส่ถุงมา เอาถุงมา โอ้โห ได้เกือบกิโลแล้วแหละ เอ้า เดี๋ยวลองผ่อแหมเนาะ ว่ามันจะมีตังใดแหม โอ้ มีพ่อง มีพ่อง ออกพ่องอยู่เฮ้ย ออกปู๊นออกเพ่ โอ้ ได้อยู่ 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 อ๋อ ปอได้อยู่ ปอออกอยู่ จะได้ขึ้นดอยหน่อยละ มีพ่อง มาละ <laughs> ป้าลองก็มา ป้าแดงก็มา ม่วนกั๋น ต้องเซาะพอได้กิ๋น อุ๊บ ฮะ ก่อยเก็บไป มันฮ้อน บรรยากาศต๋อนแม่ตอนมันฮ้อน วันนี้เฮาบ่ได้มาต๋อนเจ๊า เฮามาต๋อนบ่าย อ้อ เฮาว่าจะบุกไปสักหน้อยกั๋นเนอะเนาะ ลองสักหน้อย ป้า โอ้ ป้าก็ได้จัดหนักแต่ว่าละ โอ้ เต็มถุงแล้ว เต็มถุงแล้ว นี่ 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 เอานะ โอ้ นี่เนาะ เท่านี้ เต็มถุงแล้ว เต็มถุงแล้ว โอ้ เก็บ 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 ป้า เก็บ เก็บ อ่ะ ใส่ถุงนี่ก็ได้ ถ้าเต็มถุงแล้วแหละ โอ้ งาม งาม งาม
โอ้ หัก หัก
หัก หัก แข้งหัก งาม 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 ดอกงาม งาม เอามาใส่ถุงแล้วเนาะ ใส่เปิ้ลกันเนาะ ปุ้นหัน ปุ้นหันจี ปุ้นหันจี จีใหญ่ๆ วะ โอ้ เอากำ เอากำ จีใหญ่ จีใหญ่ นี่จีใหญ่ นี่จีใหญ่ เอาลองว่าจีใหญ่ๆ วะ ได้มา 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 เต็มถุงแล้วป้าละ เต็มถุง เต็มถุง อ่ะ เอาดอกนั้นใส่ ดอกนั้นใส่ นี่ใส่ โอ้ ได้ถุงนั้นใส่ ถุงนี้ใส่ ค้อนถุงนี้เนาะ โอ้ ให้เก็บสามถุงแล้วละ ใส่ในเปิ้ลเนาะ เดี๋ยวเนอะ โอ้ มีเสบียงมาตวยไปละ ลำไยมาตวยบ่เนาะ เนี่ยใบเหียงปกบ่ป้าบ่ เหียงใส่ปื้นบ่ ใบไม้ใส่ปื้นสักใบ นี่เห็ดเจี้ยตวย ได้เห็ดเจี้ยตวย วางเข้าไป เอา วางเข้าไปหนึ่งถุง สองถุง ใหญ่ๆ เอ้า นี่ก็ไปเซาะแหมอยู่เน่อเนาะ ปากั๋นไปตังเนี่ย คนป้านะ หาปลาหั้นนะ สองจีเฮ้ย โอ้ นี่มีสามไข่ โอ้ เนาะ งามขนาดเนอะนี่นะ เนี่ยปะ เพะ เพะ ไปอยู่กะ ไปอยู่กะปุ้นนี้ ดูว่าจะเก็บนี่กั๋นเน่อเนาะ โอ้ นี่ก็มีห้าดอก ห้าจีงามๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า โอ้ ห้าจีงามๆ ครับ เอาใส่ไว้นี่ ใส่ไว้นี่ ยิ่งเซาะไป โอ้ ต๋ามมันก็มีติ๊กๆ โอ้ นักแต๊ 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 เนาะ ต้องหักตี๋นออก บ่ได้เอามีดมาตวย งามๆ งามๆ เอาใส่เป๊อะไปก่อน อึ๊บ ดอกน้อยๆ สีเหลืองๆ ก็เอา อุ๊บ <laughs> โอ้ บ่ตกเป๊อะสักกำ โอ้ย ต้องถอยมาเอาก่อน อู้ หลายปุ้น ผ่อไปก็มีติ๊กๆ ได้บรรยากาศ อุณหภูมิมันได้ละ ช่วงก่อนๆ บ่มีเห็ด ช่วงนี้มันออกละ อุณหภูมิเห็ดมันออกละ วันนี้แม่นๆ ร้อนๆ ป้าเหยคนนี้เนาะ นี่ก็เห็ดร้อนๆ โอ้ เห็ด อึ๊บ ดอกงามๆ ดอกงามๆ เอ้า ใส่เปอะไปก่อน อันนี้ก็แหมสามสี่ดอก เปอะลงว่าก็หนักนักแก่แล้วเด้อ มาถึงเนี่ย มาขอเปอะลงก่อน โอ้ โอ้ มันงามละ ลองดู ตี๋นเบาแล้ว ตี๋นเบาแล้ว <laughs> กิ้งลงไป ใส่เปอะไว้ ใส่เปอะไว้ ตั๊บ ก๋านเซาะเห็ด น่าอยู่เกิ่งเปอะละ มันมีลุ่มบ่แหมเนอะ ปุ้น ปุ้นเหรอ จีมีลุ่มบ่ อ๋อ ว่าน่าจะลงได้ น่าลง จะได้ลงไปเอา เอามาเซาะเห็ดอะ โอ้ ก็ต้องระวัง ระมัดระวังหน่อย เป๋นหิน อาจจะมื่น อาจจะเลิดดอย โอ้ ดอกงามๆ ดอกงามๆ นี่ดอกนึ่งเหรอ นี่เห็นดอกนึ่ง โอ้ ใส่เปอะไว้ก่อนเนาะ อย่าไปผ่อตางปุ้น มันจะมีก่อ ไปแหมสักหน่อย อ้าย เซาะเห็ดก็ม่วน อิดก็อิด ฮ้อนก็ฮ้อน ขึ้นดอยก็จิ่ง หันดอยตี้สองดอก ใหญ่ล้ำไป พอมาเอาอีกกำ ใหญ่ละ โอ้ ดอกนี่ ดอกตี้ใหญ่คือมันมีไข่ มันมีไข่ แล้วก็จีงามๆ สองจี ว้า โอ้ งาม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  สองดอกนี่ งามขนาด ว่าขอปลดเปอะกำเนอะ เปอะแล้วว่าจะเก็บสักกำ โอ้ สุดยอด ของเห็ดระโงกขาว พร้อมด้วยไข่หนึ่งแก่น นี่ ตังเหนือได้ฮ้องเห็ดไข่ห่าน โอ้ ใส่ก่อน ใส่ก่อน เอา กั๋วมันหัก ป้าลองก็มีตังปุ้น เดี๋ยวก่อนเนอะ วัดผ่อต๋ามนี้สักกำก่อน เดี๋ยวก็ไปตวยหาป้าลอง โอ้ เซาะมาจัดเมิน ตะวันก็ลงแลงนะ แกเห็ดก็มี นี่เลย ก็สามดอกนี่งามขนาดอะ เอาเก็บอีกกำเนาะ สามดอกงามๆ ก็เต็มเป๊อะเหมือนกั๋น โอ้ เกือบเต็มเป๊อะละ เนี่ยเนอะ ป้าลองก็มีตังปุ้น ก็เดี๋ยวลุงวัดก็ลงเมือก่อนเนอะ ตะวันก็บ่ายมานักแก นี่ว่าจะออกเมือก่อน ก็เฮาก็ได้เห็ดนักอยู่วันนี้ ก๋านเซาะเห็ดแม่ตอน ก็ได้จะนักอยู่ ได้ปอกิ๋นอยู่ เก็บเต็มเป๊อะ ก็มาเซาะเห็ดลงมา อ้อ ลงมาจ๋นเถิงพระธาตุ โอ้ ก็ได้เห็ดจะนักอยู่ โอ้โห นะ เก็บเต็มเป๊อะเหมือนกั๋น โอ้โห สีงามๆ ก็มี ปอต้มปอแก๋งอยู่ แล้วว่าก็จะลงเมือก่อน ป้าลองว่าจะลงเมือละ มันก็ค่ำพ่องละ ประมาณเกือบ 4 โมงป๋าย แล้วว่าจะลงเมือ ก็บ้านก็ไก๋อยู่ประมาณสัก 500 เมตร ป้าลองว่าก้านละ เซาะเห็ดฮ้อนก็ฮ้อน <laughs> ป้าลองฮ้อนละ เอาใส่ ใส่ป้าได้ไหม มันน้อยอยู่กะ เอาใส่ ใส่ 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 โอ้ เก็บเต็มเป๊อะ เก็บเต็มเป๊อะ บรรยากาศตังลุ่มก็ นาก็ปลูกกั๋นเรียบร้อยละ ไอ้เขียวไปเต็มไปหมดละ เต็มเมืองป้าวละ สำหรับคลิปนี้ลุงวัดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม จะนักจัดหลายตี้ติดต๋ามฮับชมในช่องของลุงวัดเกิดเมินมาโดยตลอด ก็อย่างใดเหตุก็ดีก็ขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัดตวย ลุงวัดต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักครับ ลาไปกับบรรยากาศของเมืองป้าว ต๋อนแลงๆ